ก็ต้องพูดกันตรงๆเลยนะคะเมื่อวานนะคะทนายตั้มออกมาเปิดข้อมูล
ครับ
ก็พุ่งเป้าไปที่บิ๊กต่อ
ครับ
ท่านผบตรนะคะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแล้วก็ท่านผบตรก็บอกแล้ว
อืม
อาจจะยังไม่ได้เห็นไส้ในรายละเอียดแต่ก็ยืนยันว่าฟ้องแน่นอน
ใช่
เพราะฉะนั้นในกระบวนการตรงนี้มันต้องเดินหน้าต่อไป
ครับ
หลายคนก็บอกโอ้โหทนายตั้มออกมาเล่นแบบนี้นี่เล่นเล่นแรงนะ
อืม
แรงไม่แรงอย่างไรต้องแยกสองส่วน ส่วนที่ทนายตั้มคนจะไปมองว่าโอ๊ยสนิทกับบิ๊กโจ๊กออกมาเล่นข้อมูลเปิดข้อมูลเล่นอีกฝ่ายนึงแบบนี้เข้าทางบิ๊กโจ๊กนั่นก็คือส่วนหนึ่งเราแยกและกันข้อมูลที่เปิดแต่ข้อมูลที่ทนายตั้มเอามาเปิดต้องบอกว่าใช่หรือไม่
อา
ถ้าไม่จริง คนที่เสียหายต้องฟ้อง
ก็ต้องย้อนกลับ
ถูกไหม
ใช่
ก็ต้องฟ้องไปแต่ถ้าจริงมันจะเงียบไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องเดินทางต่อไปในการตรวจสืบค้นหาความจริงทุกเส้นเงินที่ไปเกี่ยวข้อง
อืม
ต้องทำความจริงให้ปรากฏเพราะฉะนั้นมาไล่เรียงกันตรงนี้ดีกว่าเริ่มจากเมื่อวานนี้
ใช่ เพราะว่าจริง
อืม
ๆ ก่อนที่ทนายตั้มจะออกมาเพื่อที่จะแถลงขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็บอกตั้งแต่แรกแล้วบอกว่ามีการคุยกับทางครอบครัว
ใช่เพราะเขาบอกมาก่อนหน้าว่า
ใช่
ก่อนที่เขาจะเปิดเนี่ยเขาบอกว่าเขาตัดสินใจจะเปิดแต่เขาบอกเขาก็ยังลังเลเพราะว่าถ้าเปิดมาเนี่ยผลกระทบความเดือดร้อนครอบครัวมันเห็นมาแน่
อืม มันมาแน่ ๆใชๆ
เอ่อ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลัง นี่เขาพูดอย่างนี้นะ
อ่านั่นก็คือ
ไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลัง ไม่มีคนว่าจ้างนะฮะ
เอาง่ายๆหลายคนมองว่าบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าเนี่ยให้มาเปิด
อืม
ซึ่งทนายตั้มเขาก็บอกแล้วว่าบิ๊กโจ๊กก็บอกมาเหมือนกันเบรกเหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะลุกลามบานปลาย
ใช่
เดี๋ยวจะกระทบไปถึงตัวบิ๊กโจ๊กจะกลับสตชลำบาก
ครับ
แต่ทนายตั้มก็บ่สน เดินหน้าเปิดต่อเพราะฉะนั้นมาไล่เรียงจากเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
เริ่มจากคลิปทนายตั้มเมื่อวาน สิบเอ็ดโมงตรงนะคะไปที่สิทารอเฟิร์มนักข่าวก็ไปรอกันอย่างแข็งขันเลยนะคะลุ้นกันเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานตอนเช้าเรานำเสนอไปนี่
ครับ
ทำไมจู่ๆเพจ Facebook ของทนายตั้ม มันไม่มีข้อมูล
อืม
มันถูกปิดหรือถูกปลิวหรืออะไรในที่สุดเรารู้ละ เจ้าตัวปิดเองใช่ไหม
ใช่
แล้วมาเปิดเอาตอนบ่าย
ใช่ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นเราไปดูกันนะคะ ทนายตั้มเมื่อวานนี้ ก่อนออกมาแถลงข่าวเขาพูดอะไรอย่างไรไปฟังตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
ผมก็ได้มีการปรึกษากับครอบครัวแล้ว เพราะว่ารู้ว่าเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ แล้วก็ กระทบกระเทือนกับคนใหญ่คนโตเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เป็นคนที่หลาย ๆ คนเนี่ยไม่กล้าที่จะยุ่งนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกครับว่าบางคนอาจจะบอกว่าผมแม่งโง่หรือเปล่าที่มาทำแบบนี้มาฆ่าตัวตายหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าจะว่า ผมโง่เนี่ยแต่ว่าชาติได้ประโยชน์อะวันนี้ผมก็ยอมนะครับ ผมไม่ได้ออกมาแฉเพื่อใครนะครับ แต่ว่าต้องการมาทำให้สังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ที่ผมจะเอาข้อมูลต่างๆมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าสังคมจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
พี่ตั้มมีคำถามหนึ่งพี่พี่ตั้มสนิทกับบิ๊กโจ๊กแล้วออกมาอย่างนี้ไม่กลัวคนก็หาว่าพี่เป็น
คือ
เป็นเครื่องมือเหรอครับ
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับนะแต่ว่าผมมีข้อมูลอ่ะเอาผมถามจริงๆผมเอาข้อมูลมาให้คนอื่นพูดอ่ะ จะพูดให้เข้าใจแล้วก็จะมันแบบนี้ไหมล่ะนะครับฉะนั้นใครจะเข้าใจยังไงว่าผมสนิทกับพี่โจ๊กแล้วออกมาพูดก็เรื่องของเขาครับเพราะเราห้ามความคิดคนไม่ได้แต่อย่างที่บอกนะครับพี่โจ๊กไม่อยากให้ผมเปิดข้อมูลนี้นะครับเพราะถ้าเปิดแล้วเขาบอกเขาจะไม่ได้กลับสำนักนายกเอ้ยไม่ไม่ได้กลับตลอนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่เงียบกันทั้งคู่แล้ว
อืม
ชัดเจนปฏิเสธไม่ได้นะคะความสัมพันธ์ใกล้ชิดแล้วก็ทนายตั้มเขาก็รู้ตัวดีเขาห้ามไม่ได้แต่ไส้ในสิ่งที่ทนายตั้มพูดก็ถูกนะ
อือฮึ
ข้อมูลข้อเท็จจริงที่เอามาเปิดอะไฮไลท์มันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ใช
อ่านั่นคือเรื่องหนึ่งความสัมพันธ์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ข้อมูลที่ได้มันจะอย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ข้อมูลตรงเนี้ยมันถูกเปิดเผยออกมา แล้วก็ต้องตรวจสอบใช่
แล้วจะเอาไปทำอะไรต่อ ปัญหาคือข้อมูลที่เปิดออกมาไม่ใช่ว่าอย่าศึกกันจบแล้วอ่ะกบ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 ขยะไปอยู่ใต้พรมเหมือนเดิมไม่ต้องเปิดไม่ต้องคุยอยู่กันนิ่งๆต่างคนต่างอยู่มาจูบปากเหมือนเดิมเอ้ยมันไม่ใช่นะ
อา
สังคมจะเป็นแบบนั้นไม่ได้นะคะยุคนี้พศนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดมาแล้วก็ต้องไปต่อใครที่เกี่ยวข้องใครที่อยู่ในกระบวนการตรวจสอบจะเป็นชุดไหนอย่างไรเนี่ยต้องหยิบต้องจับข้อมูลนี้ไปดูถ้าจับแล้วหยิบไปดูแล้วข้อมูลไม่ถูกต้อง กระบวนการทางกฎหมายมันเดินได้อยู่แล้วแต่ถ้าถูกต้องจะทำอะไรอย่างไรต่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ คือมันต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องต่อ แต่มันจะต่อมันจะจริงหรือไม่จริง
อืม
มันก็จะย้อนกลับมาเอง
ค่ะ
ใช่ และทนายตั้มบอกว่าสิ่งที่เอามาแฉเนี่ย
อืม
เอามาพูดถึงเนี่ย มันมีรายชื่อของตำรวจจริงๆเนี่ยอีกหลากหลายนายมากที่ไปพัวพัน
อืม อืม
นะฮะ แต่มันก็จะมีตัวละครสำคัญสำคัญอยู่
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงไฮไลท์ก็ดูรู้นะคะว่าทนายตั้มพุ่งเป้าไปที่ใครอ่ะไปเริ่มดูกันนะคะว่าตัวละครในเรื่องนี้ที่ทนายตั้มพูดถึงหมายถึงใครอย่างไรนอกจากแพรมๆมาสามรายชื่อทำเป็นชาร์ตแบบเป็นภาพ
อืม ใช่
info เลยอ่ะ
ใช
มีบุคคลสามบุคคลไปดูซิว่าตัวละครที่ทนายตั้มพูดถึง
่
คือใคร
คนแรกเนี่ยก็จะเป็นดาบยาวนะครับดาบยาวเนี่ยเขาเรียกกันว่าอะไรอ่ะดาบยาวคอมมานโดนะครับคนนี้นี่ก็จะ มีหน้าที่นะครับรวบรวมของทุกทีม นะครับเพื่อที่จะไปส่งให้กับทางข้างบนต่อนะครับแล้วก็คนที่สองเนี่ยที่วันนี้จะมาคุยกันเนี่ยก็คือรองฟาง รองฟางเมื่อวานผมโพสต์ไปเนี่ยอันนี้ ตำแหน่งอาจจะผิดไปนิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ยในสไลด์เนี่ยก็ตำแหน่งถูกต้องแล้ว รองฟางเนี่ยเป็นคนสนิทของบิ๊กต่อเลยนะครับเป็นนายตำรวจรุ่นหกสิบเอ็ด นะครับก็ สายผมรายงานมานะครับว่ารองฟางเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญนะครับในการที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องที่ผมจะแถลงในวันนี้นะครับก็จะให้สังเกตนะครับว่าอาจจะเป็นรุ่นเดียวกับทางนายตำรวจที่เป็นพ่อบ้านของบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับแล้วก็ คนต่อมาเนี่ยก็คือท่านผบตรนะครับท่านผบตรต่อศักดิ์นะถ้าท่านดูอยู่วันนี้ท่านก็คงจะโมโหผมแน่แล้วครับนะแต่ว่า ผมตัดสินใจแล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะเปิดโปงทั้งหมดนะครับ
นี่
อืม
สามตัวละครที่จะเชื่อมโยงถ้าพูดตรงๆแล้วพุ่งเป้าไปที่ท่านผบตรต่อศักดิ์แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นดาบยาวอธิบายไปแล้วเป็นใครรองฟางเป็นใครแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงบิ๊กต่อนั่นเอง
ใช่ครับ ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยในการแถลงก็มีการใช้เป็นเหมือนกับอินโฟกราฟิกอะ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาซึ่งไอ้กราฟิกตัวที่ว่าเนี่ยโชว์มาตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะแถลงข่าว
ก่อนที่จะเปิดแถลงข่าว
ใช่ใช่
ต้องการที่จะนำร่องให้เห็นต้องการที่จะบอกต้องการที่จะสื่อสารให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องว่าตัวละครที่จะมาเปิดเนี่ยมันจะเชื่อมโยงทั้งเส้นเงินทั้งกระบวนการทั้งบทบาทภารกิจและหน้าที่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับดาบยาวเกี่ยวข้องกับรองฟางและเกี่ยวข้องกับบิ๊กต่อ
อือหือ
แน่นอนใครเป็นบิ๊กต่อมาเจอแบบนี้ต้องฟ้องแน่ๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นบิ๊กต่อก็ต้องดำเนินการในทางกฎหมายเต็มที่เหมือนกันถ้ามันไม่ถูกต้องนะคะบิ๊กต่อก็จัดไปได้เลยเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ ครับ อืม
นี่คือสิ่งที่เป็นการขมวดปมทั้งหมดสำหรับทนายตั้มเมื่อวานที่ต้องการมาเปิด